มันใหญ่มากๆใหญ่มากๆแล้วก็ตัดออกเยอะมากๆครับเสื้อแจ็คเก็ตลูกค้าจากจังหวัดร้อยเอ็ด สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube Channel Siam Chanel by ช่างหนึ่งครับวันนี้ช่างหนึ่งจะมาแก้ทรงเสื้อแจ็คเก็ตยีนส์ลีสีดำนะครับลูกค้าจากจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับติดต่อเข้ามาครับตอนแรกช่างหนึ่งก็เอ่อก็คุยสเปคกับงานกับลูกค้านะคุยเสร็จเรียบร้อยก็ลูกค้าส่งของมาให้พอแกะออกมาเท่านั้นเลย bigger size มากๆใหญ่แบบใหญ่ เยอะมากอ่ะนั่นไหลอ่ะยี่สิบสามนิ้วอ่ะเก็บให้เหลือ สิบแปดจุดห้า อ่าส่วนช่วงหน้าอกอ่ะมันยี่สิบเก้านิ้วให้เหลือยี่สิบเอ็ดอ่ะ แล้วความยุงความยาวแขนเนี่ยต้องปรับใหม่หมดความยาวขึ้นลำตุงลำตัวเข้าไปแบบตัวนี่ตัดออกเป็นแบบเป็นสิบสิบนิ้วเลยอ่ะประมาณนั้นเลยก็แต่ช่างหนึ่งก็จัดให้นะช่างหนึ่งก็ตั้งสติแป๊บหนึ่งแล้วก็คำนวณเนื้อผ้าใหม่แล้วก็ทำการแก้ทรงให้ใหม่นะครับตามนี้เลยครับติดตามชมผลงานช่างหนึ่งครับ ครับลูกค้าจากจังหวัดร้อยเอ็ดครับส่งเสื้อแจ็คเก็ตยีนลีมาครับค่อนข้างจะ bigger size มากๆใหญ่มากๆช่างหนึ่งก็เอ่อหัวจะปวดเลยเพราะมันใหญ่โอเวอร์มากๆครับลูกค้าซื้อเล็กๆมากว่านี้อีกนิดนึงก็ดีนะครับเพราะว่าการเข้าไปทำงานน่ะมันค่อนข้างจะยากบางบางจุดนะอย่างเช่นเอาความยาวลำตัวขึ้นอะไรอย่างเงี้ยมันก็ค่อนข้างมันจะติดดีไซน์อ่ะเออแล้วมันมีข้อจำกัดเข้าขึ้นตามสเปคที่แบบคุยงานกับลูกค้าไม่ได้แต่ช่างหนึ่งก็เนี่ยก็ทำการรื้อตัดออกเห็นไหมตัดออกเป็นอ่าถ้าบวกกันสองข้างก็เป็นสิบสิบนิ้วเลยอ่ะอย่างที่เห็นเห็นไหมเนี่ยมันจะต้องตัดออกเยอะมากๆนะครับเพราะว่าดีไซน์มัน บางทีมันจะมีข้อจำกัดนะครับก็ลูกค้าก็คือพยายามอย่าใหญ่หรือโอเวอร์มากเกินไปแต่ช่างหนึ่งก็จัดให้นะก็พยายามล้มตะเข็บให้ให้ใกล้เคียงของเดิมมากที่สุดก็พยายาม งานนะมาถึงช่างหนึ่งช่างหนึ่งตั้งใจทำงานทุกงานเลยครับก็ลูกค้าไว้วางใจช่างหนึ่งได้นะครับถ้าไม่ผ่านช่างหนึ่งเนี่ยช่างหนึ่งก็ต้องจัดการรื้อใหม่เลยแหละแต่ส่วนใหญ่ก็คืองานพวกนี้ช่างหนึ่งทำแบบ อ๋อมัน ลักษณะของความชำนาญเนาะคือชำนาญเนี่ยก็คือแบบเราทำอยู่เป็นประจำอะทำจนเกิดความเคยชินเนี่ยเพราะฉะนั้นจะรู้หลักของมันนะครับว่าจะต้องปรับตรงไหนแก้ตรงไหนยกส่วนไหนขึ้นอะไรประมาณนั้นนะครับก็แก้ทรงทั้งตัวว่างั้นเถอะนะครับการที่เอาเสื้อค่อนข้างตัวใหญ่เกินไปมาแก้นะก็คือส่วนที่ลดไม่ได้คือปกมันอะปกมันก็ยังใหญ่อยู่นะเพราะว่าอะไรอะก็คือตัวมันใหญ่นะมันก็ต้องใหญ่ปกก็ต้องใหญ่ตามตัวนะถ้าเกิดพูดตามหลักจริงเห็นไหมนี่คือการล้มตะเข็บคู่ของช่างหนึ่งครับพยายามทำให้เนียนมากที่สุดส่วนแขนก็เป็นการเย็บล้มตะเข็บให้เช่นกันนะครับก็รื้อออกมาแล้วก็ปรับให้ใหม่หมดเลยแขนก็ตัดออกไปค่อนข้างเยอะมากๆนะครับรู้สึกต้นแขนประมาณสิบเอ็ดนิ้วเหลืออยู่ประมาณแปดนิ้วคือแบบตัดทิ้งไปเป็นกิโลเลยว่างั้นเถอะ <laughs> ส่วนชายเนี่ยช่างหนึ่งไม่สามารถปรับขึ้นตามที่ลูกค้าต้องการได้แต่ช่างหนึ่งก็ต้องแจ้งลูกค้าบอกว่ามันปรับได้เท่านี้มันติดดีไซน์นะขึ้นได้ประมาณหนึ่งนิ้วลูกค้าโอเคตามนั้นส่วนปลายหูปลายแขนช่างหนึ่งก็ปรับให้ใหม่หมดนะครับก็ไม่สังเกตก็ไม่รู้ว่ามีการแก้ทรงเกิดขึ้นนี่คืองานสไตล์ของช่างหนึ่งครับร้านช่างหนึ่งจังหวัดสุราษฎร์ธานีเปิดบริการทุกวันครับไม่มีวันหยุดราชการครับให้ บริการลูกค้าทั่วประเทศไทยครับ สามารถส่งแบบมาด้วยก็ได้ ถ้าเกิดลูกค้าวัดไม่เป็น ถ้าวัดเป็นก็วัดตามที่ช่างหนึ่งบอกครับ ไม่ยากครับ ก็คือตามสไตล์สมมุติว่ามีเสื้อตัวเก่งที่ลูกค้าใส่อยู่แล้วมันแบบเท่ รู้สึกเข้าทรงหรือหูไลฟ์สไตล์ของเรามันเป็นแบบนี้อะไรเงี้ย ก็ส่งแบบนะออกมาเสร็จเรียบร้อยเนี่ย นี่ลดไซส์ลงนะ ยกไหล่ขึ้นจาก ยี่สิบสาม นิ้วเหลือเอ่อสิบแปด นิ้วนะ สูงคอยงคอยาวแขนนี่ปรับขึ้นใหม่หมดเลยนะนะแล้วปรับ soft ให้ soft ใหม่หมดเลยครับ ก็มันก็มี ข้อจำกัดเล็กๆน้อยๆที่ช่างหนึ่งแจ้งลูกค้าอย่างที่บอกไปนะเนี่ยล้มตะเข็บนะครับ เพราะฉะนั้นไปพลิกดูได้เลยครับล้มตะเข็บสไตล์นี้ ถ้าผ้ามันเหลือช่างช่างหนึ่งก็จะทำแบบพรีเมียมอย่างดีๆให้ทุกลูกค้าทุกคนทุกท่านเลยครับที่ความมือความยาวปรับขึ้นหมดนะไม่สังเกตไม่รู้นะว่าช่างหนึ่งแอบตะเข็บซ่อนไว้ตรงไหนอะไรเงี้ยก็คือคือไปใส่แล้วมันจะพอดีตัวลูกค้ามากๆเลยครับก็คือมันจะลงตัว เพราะว่า นะคนอื่นมาใส่กับเราไม่หล่อว่างั้นเถอะ จัดให้ครับขอบคุณมากๆที่ลูกค้าไว้วางใจช่างหนึ่งแล้วก็เข้ามาใช้บริการนี่ช่างหนึ่งส่งงานไปให้ลูกค้าแล้วลูกค้ากำลังรอรออยู่เอ่อยังไงก็ลูกค้าแจ้งมานะครับถ้าเกิดได้เสื้อแล้วใส่แล้วหล่ออะไรอย่างเงี้ยก็ lee jeans นะครับ จัดไปสีดำสวยนะผ้าฟอกมันเรียบร้อยนะผ้าโอเคเลยผ้าตัวนี้คือดีกว่าผ้าพวกผ้ายีนยืดอ่ะผ้านี้มันแบบ original นะเป็นฝ้ายร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันไม่มีส่วนผสมอะไรเนี่ยเวลาใช้ไปยิ่งนานยิ่งสวยยิ่งเก่ายิ่งสวยครับขอบคุณมากครับกันน่าจะไหมครับบ๊ายบาย